ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ธรรมะเพื่อประชาชน
มีวาระแห่งภาษิต ที่มาในมหากัจจายนะเถราปทานที่สามความว่า พระสยัมภู เป็นผู้อัครบุคคล ประทับนั่งบนอาสนะทองแล้ว แวดล้อมด้วยภิกษุสงฆ์ ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า ผู้ใด ได้ถวายอาสนะ อันสำเร็จด้วยทองและแก้วนี้ เราจะพยากรณ์ผู้นั้น ท่านทั้งหลาย จงฟังเรากล่าว ผู้นั้นจักเป็นจอมแห่งเทวดา เสวยเทวราชสมบัติอยู่สิบกัป จักมีรัศมี แผ่ไปโดยรอบ ตลอดร้อยโยชน์ ครั้นมาสู่มนุษยโลกแล้ว จักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มีพระนามว่าปภัสสระ จักเป็นผู้มีเดชอันรุ่งเรือง จะได้เป็นกษัตริย์ มีรัตนะเจ็ดประการ โชติช่วงอยู่โดยรอบ ทั้งกลางคืนกลางวัน ดังพระอาทิตย์อุทัย ที่หลวงพ่อนำคำกล่าวของผู้รู้นะ มาเล่าให้ลูกๆทั้งหลายฟังในเบื้องต้นนี้ หลวงพ่อต้องการที่จะให้ลูกๆทุกคน ได้เห็นถึงผลบุญที่บังเกิดขึ้น จากการสร้างบารมี ของบัณฑิต นักปราชญ์ในกาลก่อน เพราะคำกล่าวนี้น่ะ เป็นถ้อยคำที่พระอรหันต์องค์หนึ่ง เมื่อท่านบรรลุธรรมแล้ว ก็ได้ย้อนไปดูบุพกรรม ที่ตนเองได้ทำเอาไว้ในอดีต เห็นแล้วก็เกิดความปีติโสมนัส อัศจรรย์ใจในผลบุญ ที่ตามสนับสนุน จึงเปล่งวาจาบอกเล่า ถึงอานุภาพบุญ ที่ตัวท่านเองได้ประสบ เพื่อผู้มีบุญทั้งหลาย เมื่อได้รับรู้รับทราบแล้ว ก็จะได้เกิดกำลังใจในการสร้างบารมี ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป พระเถระรูปนี้เนี่ยท่านมีนามว่า พระมหากัจจายนะ เป็นพระอรหันตเถระ ผู้มีผิวพรรณ งดงามประดุจทองคำ ท่านมีประวัติการสร้างบารมี ที่งดงามมาก เมื่อครั้งที่ยังสร้างบารมีอยู่ ท่านได้บำเพ็ญบุญญาธิการเอาไว้ ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆได้สั่งสมบุญอันเป็นอุปนิสัย แก่พระนิพพานในภพนั้นๆตามวาระโอกาสที่อำนวย จนกระทั่งมาถึงกาลของ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่า ปทุมุตตระ ท่านได้บังเกิดในตระกูลคหบดีมหาศาล เมื่อเจริญวัยแล้ว ก็ได้ไปฟังธรรม ในสำนักของพระบรมศาสดา ทำให้เกิดความเข้าใจ เรื่องราวการสร้างบารมี และชีวิตในสังสารวัฏ และวันนั้น มานพได้เห็นพระบรมศาสดา ทรงแต่งตั้งภิกษุรูปหนึ่งไว้ ในตำแหน่งอันเลิศ กว่าภิกษุ ผู้จำแนกอรรถ แห่งคำที่ พระองค์ตรัสโดยย่อให้พิสดารได้ ทำให้เกิดความปรารถนาที่จะเป็นอย่างพระอรหันต์รูปนั้นบ้าง จึงทำให้ตั้งใจสร้างบารมีอย่างเต็มที่ ได้บำเพ็ญบุญมีทานเป็นต้น แล้วก็ยังได้สร้างแผ่นศิลา เอาทองฉาบทาพระเจดีย์ชื่อปทุม ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปทุมุตตระ และได้กั้นฉัตรอันสำเร็จด้วยแก้ว เอาพัดวาลวิชนี พัดถวายพระพุทธเจ้า ทำให้บังเกิดอยู่ในสองภพภูมิ ท่องเที่ยวในเทวโลก และมนุษย์เท่านั้น ต่อมาในสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าสุเมธะ ก็มีโอกาส ได้พบพระสุเมธะพุทธเจ้า ตอนนั้น ท่านเกิดเป็นวิทยาธร กำลังเหาะไปทางอากาศ ท่องเที่ยวไปในป่าหิมพานต์ ก็ได้เห็นพระพุทธองค์ทรงประทับนั่งณไพรสน พอเห็นเท่านั้นเอง ทำให้เกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่ง ด้วยอำนาจบุญที่เคยพบเห็นพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆจึงรีบเหาะลงมาบนพื้นดิน แล้วได้กระทำการสักการบูชา ด้วยดอกกัณฑิกาอันมีกลิ่นหอม จากนั้นก็ยืนถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยความเลื่อมใส ในใจก็เต็มเปี่ยมไปด้วยมหาปิติ ด้วยบุญกรรมนั้น ทำให้ท่านท่องเที่ยวไปไปมามา ในสุคตินั่นเอง จนมาถึงกาลแห่งพระทศพล พระนามว่ากัสสปะ เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ท่านก็ได้บังเกิดในเรือนมีตระกูล ในกรุงพาราณสี ตอนที่พระผู้มีพระภาคทรงพระชนอยู่ ก็ได้สร้างบุญตามวาระ แต่พอพระผู้มีพระภาคเจ้า ดับขันธปรินิพพานแล้ว มหาชนก็ได้ร่วมใจกัน สร้างพระเจดีย์ เป็นที่ประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุ ท่านก็ปรารถนาที่จะได้บุญพิเศษ จึงตัดสินใจ กระทำการบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยการถวายแผ่นอิฐทองคำ มีค่าแสนหนึ่ง ทำเป็นฐานของพระสุวรรณเจดีย์ ตั้งความปรารถนาว่า ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่บังเกิดขึ้น จากการถวายแผ่นอิฐทองคำนี้ ทุกภพทุกชาติที่ได้เกิด ขอให้สรีระของข้าพเจ้า จงมีวรรณะเหมือนทองคำ ตั้งแต่นั้นมา ท่านได้กระทำกุศลกรรมตลอดชีวิต ได้ท่องเที่ยวไปในสุคติภูมิ สิ้นพุทธันดรหนึ่ง ในพุทธุปบาทกาลนี้ ท่านได้มาบังเกิดในเรือนของปุโรหิต ของพระเจ้าจันทประโชติ ในกรุงอุเชนี ในวันตั้งชื่อของท่าน มารดาคิดว่า บุตรของเรามีวรรณะดังทอง จึงตั้งชื่อให้ว่า กาญจนมานพ เมื่อท่านเจริญวัยแล้วก็เรียนไตรเพทจนสำเร็จ พอบิดาเสียชีวิต พระราชาก็มอบตำแหน่งปุโรหิตให้สืบต่อไป ด้วยอำนาจโคตร ท่านจึงปรากฏนามว่ากัจจานะ เมื่อพระเจ้าจันทประโชติทรงทราบ การเสด็จอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า จึงทรงส่งสารไปว่า ข้าแต่ท่านอาจารย์ ท่านจงไปในที่นั้น กราบเรียนให้พระบรมศาสดาทรงทราบ ท่านพร้อมกับเหล่าอมาตย์อีกเจ็ดคนก็ได้เข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา ตามพระราชโองการ พระบรมศาสดาทรงแสดงธรรม แก่กัจจานะมหามาตย์ ในที่สุดแห่งเทศนา ด้วยอำนาจแห่งบุญที่ได้สั่งสมเอาไว้ ท่านกับผู้ติดตามเจ็ดคน ได้ดำรงอยู่ในอรหัตผล ถึงพร้อมด้วยปฏิสัมภิทา พอบรรลุธรรมแล้ว พระบรมศาสดา ทรงเหยียดพระหัตถ์ ประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทา แก่ท่านเหล่านั้นว่า จงเป็นภิกษุมาเถิด พอสิ้นกระแสพระดำรัส ทั้งแปดคนก็มีผมและหนวดเพียงแค่สององคุลี เครื่อง นุ่งห่มของฆราวาสหายไป ทรงไว้ซึ่งบาตรและจีวร อันสำเร็จด้วยฤทธิ์ ได้เป็นเหมือนพระเถระ ผู้มีพรรษาร้อยพรรษา พระเถระประนมมือ กราบทูลพระบรมศาสดาอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระเจ้าจันทประโชติ ปรารภจะถวายบังคมพระบาทของพระองค์ และฟังธรรมพระบรมศาสดา พระบรมศาสดามองเห็นบุญที่พระเถระ สร้างไว้ในอดีต ทรงทราบว่า กัจจายนะผู้นี้ ได้ตั้งความปรารถนาเอาไว้ดีแล้ว เธอสามารถที่จะทำความสำเร็จ ให้บังเกิดขึ้น จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ เธอเท่านั้น จงไปในที่นั้น เมื่อเธอไปแล้ว พระราชาจักฟังธรรมจากเธอ และจักเลื่อมใส พระเถระพร้อมกับภิกษุอีกเจ็ดรูป ได้เดินทางกลับไปพระนครของตนเอง ได้แสดงธรรมที่พระบรมศาสดา กล่าวโดยย่อให้พิสดาร ไพเราะทั้งเบื้องต้น ท่ามกลางและเบื้องปลาย ยังพระราชาให้เลื่อมใส เมื่อประดิษฐานพระศาสนา ในอวันตีชนบทแล้ว ก็ได้กลับมาเฝ้าพระบรมศาสดา พระบรมศาสดาทรงทราบความปรารถนา ที่พระมหากัจจายนะ ตั้งเอาไว้ จึงแต่งตั้งพระเถระไว้ในตำแหน่งอันเลิศ ด้วยพระดำรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บรรดาภิกษุผู้เป็นสาวกของเรา ผู้จำแนกอรรถ ที่เรากล่าวโดยย่อ ให้พิสดารนี้ มหากัจจายนะเป็นเลิศ ท่านได้รับตำแหน่งเอตทัคคะแล้ว ได้ระลึกถึงบุพกรรมของตน จึงกล่าวว่า เราได้สร้างบุญใหญ่กับเนื้อนาบุญอันเลิศ หลายภพหลายชาติ ตั้งความปรารถนาเอาไว้อย่างดีแล้ว ด้วยอานุภาพแห่งบุญ ที่เราได้สั่งสมเอาไว้ ทำให้เราบรรลุในสิ่งที่เราตั้งใจ บุญที่สร้างเอาไว้ สามารถยังความปรารถนาทุกประการ ให้สำเร็จได้อย่างแท้จริง เห็นไหมจ๊ะ ว่าบุญนี้นะ สามารถอำนวยความปรารถนา ที่เราได้ตั้งใจไว้อย่างดีแล้ว ให้สำเร็จได้อย่างเป็นอัศจรรย์ ความปรารถนาทุกอย่าง หากทำบุญเอาไว้มาก ต้องสมความปรารถนาอย่างแน่นอน เพราะบุญเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิต เป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ของชีวิตทั้งมวล ในวันบุญใหญ่ที่จะถึงนี้ คือวันที่สามกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันสลายร่างคุณยาอาจารย์ของเรา ในวันนั้น เราจะได้ร่วมบุญกัน เอาบุญใหญ่ถวายภัตตาหาร และปัจจัยไทยธรรมกับพระเถรานุเถระ ที่เดินทางมาจากทั่วประเทศ แล้วก็จะได้เอาบุญกับคุณยาย ถวายไฟแก้ว บูชาธรรมท่าน ในฐานะที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์ของเรา เป็นมหาปูชนียาจารย์ ที่หาได้ยากในโลก ฉะนั้น วันนั้น จึงเป็นวันที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง เราต้องมาเอาบุญกันให้เต็มที่ อย่าขาดเลยแม้แต่คนเดียวนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้ บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ